ช่วงฤดูฝนจะมีสภาพอากาศร้อนชื้น บางแห่งอาจมีน้ำท่วมขัง ทำให้สัตว์เลื้อยคลานหนีน้ำโดยเฉพาะงู ซึ่งอาศัยอยู่ตามชุมชนที่มีคนอาศัย ข้อมูลจากสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรค รายงานมีผู้ถูกงูพิษกัดตลอดทั้งปี 2558 จำนวน 457 ราย พบผู้ถูกงูกัดสูงสุดในเดือนมิถุนายน และเดือนสิงหาคม เดือนละ 52 ราย สำหรับปี 2559 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม พบผู้ถูกงูกัด 81 ราย พบมากในภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
งูพิษในประเทศไทยนะฮะเราแบ่งเป็นกลุ่มเนี่ยได้เป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มที่มีฤทธิ์ต่อระบบประสาทนะฮะทำให้ผู้ป่วยที่ถูกงูกัดแล้วเนี่ยมีภาวะของการที่ลืมตาไม่ขึ้นนะฮะ พูดไม่ชัดกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็หายใจไม่สะดวกนะครับกลุ่มนี้จะมีงูอยู่4ชนิดนะครับก็ได้แก่งูเห่า งูจงอางนะครับ ในภาคตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีงูทับสมิงคลา นะครับแล้วก็มีงูสามเหลี่ยมนะครับ กลุ่มที่2ได้แต่กลุ่มที่มีฤทธิ์ต่อระบบโลหิตนะครับก็ได้แก่งูเขียวหางไหม้งูกระปะ แล้วก็งูแมวเสานะครับกลุ่มที่3เนี่ยก็มีฤทธิ์ต่อกล้ามเนื้อนะฤทธิ์ต่อกล้ามเนื้อคือทำให้ กล้ามเนื้อเนี่ยมีการอักเสบจนกระทั่งมีกล้ามเนื้อสลายตัวนะฮะก็ได้แก่งูทะเลนะครับ
งูที่สามารถพบได้บ่อยคืองูเขียวหางไหม้เนื่องจากสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี และงูมีพิษที่พบได้บ่อยเช่นกัน คืองูเห่า สามารถพบได้ในกรุงเทพมหานคร หรือพื้นที่ชุมชน หลังจากถูกกัดจะมีอาการบวม งูมีพิษอีกชนิดที่อันตรายคืองูกระปะ สามารถพบได้ตามสวนยาง หรือป่าเขาในพื้นที่ภาคใต้ หลังจากถูกกัดแผลจะมีอาการเน่า ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกหรือตะวันออกเฉียงเหนือ งูที่พบบ่อยคือ งูทับสมิงคลา ส่วนงูแมวเซาหลังจากถูกกัดอาจจะไม่เกิดแผล แต่พิษของงูชนิดนี้จะส่งผลให้เกิดไตวายได้ สามารถพบได้บริเวณภาคกลางและภาคตะวันออก ส่วนงูจงอางอาศัยอยู่บริเวณป่าเท่านั้น และงูทะเลสามารถพบได้จากการที่ชาวประมงลากอวน งูชนิดนี้จะมาจากการจับปลาทะเล
ในโครงการเข้าถึงยาต้านพิษนะฮะซึ่ง มีสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับร่วมงานกับทางศูนย์พิษวิทยาเนี่ยนะครับแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขนะครับองค์การเภสัชกรรมแล้วก็สถานสวภาเนี่ยได้มีการ เขาเรียกว่าแนะนำให้มีการสำรอง นะฮะเซรั่มแก้พิษงูต่างๆเนี่ยในปริมาณแล้วก็ในชนิดที่เหมาะสมนะครับเพราะว่า ในแต่ละพื้นที่นี้เนี่ยนะครับก็จะมีงูพิษไม่เหมือนกันนะฮะฉะนั้นด้วยความรู้ที่เรามีมาจากสถิติที่มีผู้ป่วยที่กัดมารวบรวมหลายปีทำให้เรารู้ว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่พื้นที่ไหนมีงูชนิดไหน นะฮะแล้วเราก็ควรจะแก้เราก็ควรจะมีเซรั่มแก้พิษงูที่ ถูกชนิดแล้วก็ในปริมาณที่เหมาะสมครับ
การสังเกตเมื่อถูกงูกัด หากเป็นงูไม่มีพิษ จะมีเพียงรอยเขี้ยวของงูรอบแผล แต่งูมีพิษรุนแรง ที่ส่งผลต่อระบบประสาท เมื่อถูกกัดพิษของงูจะเข้าสู่ระบบประสาท ทำให้กล้ามเนื้อทั่วร่างกายอ่อนแรง ทำให้ลืมตาไม่ขึ้น หนังตาตก ส่งผลถึงกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจ ทำให้ผู้ที่ถูกพิษงูจะหายใจไม่สะดวก อาจเสียชีวิตได้ในเวลา 30-60 นาที หากช่วยเหลือไม่ทัน และจะเกิดรอยแผลเนื้อตายตามมาได้ หากถูกงูมีพิษกัดให้รีบพบแพทย์หรือไปอนามัยที่ใกล้ที่สุด โดยระมัดระวังบริเวณที่ถูกกัดมีการเคลื่อนไหวน้อยที่สุด เพราะการเคลื่อนไหวจะทำให้พิษงูเข้าสู่ร่างกายมากขึ้น และห้ามกรีดแผล ห้ามใช้เหล้า ยาสีฟัน หรือสิ่งอื่นๆทาแผล เนื่องจากอาจทำให้แผลติดเชื้อ ห้ามดูดพิษ และต้องดูแลผู้ป่วยในเรื่องของการหายใจ อาจจะต้องช่วยเรื่องการหายใจ เพราะอาจจะทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาลได้